พี่น้องป้องปาย
สบายดีพี่น้อง
เปิดมากแล้ว
กับข้าวเจค่ะ
ฉันปวดหัวมากเลย
นั่งนั่งทางนี้
ปวดหัวกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ปวดหัวกับเรื่องบักมอสเด้พี่น้อง
เอานะ ลองขัง
มีเรื่องเข้าใจผิดกัน
บุเนี่ยไปเลยลูก
ลูกจะบอก
บุบอกบุ
ลูกจะ
มาเสีย
ไปลูกจะบอก
ที่บ่มีกิน
น้องมอสจะไปทำงานที่ฝั่งไทย หอบเสื้อผ้ามา เหนื่อย หอบเสื้อผ้ามาทางนั้น เพราะว่าทางนี้หนี
กินเยอะเลย
เอาละ เกิดเป็นวันมีแต่ปัญหา
เกิดเป็นวันมีแต่ปัญหา ปัญหาคนอื่น กูเบื่อมากเลย มันสิเว้าถูกต้องปรองดองกันบ่มี มันหาแต่เรื่องผิดเรื่องพานกัน สิว่ามันเข้าใจกันบ่มีทาง บ่มีวันเลย มักเนาะ มักถอดมักความเนาะ คือสิมักแฮง
เว้าดีบ่เป็นเด้ สิขอมอความ
มันมองเห็นความผิดของตัวเองอยู่บ่คนนี่ กูเบื่อกูหน่าย ตอนแต่งงานกูก็ซ่อยอันค่าแต่งหน้าไปทั้งผัวทั้งเมีย ทั้งบักมอสทั้งอีคูณตั้ง 2,500 แม่มึง เจ้าดีสำใดวะ
บ่มีข้าวกินผู้ใหญ่ใจดีก็ซอย
บ่มีข้าวกิน กูก็หาผู้ใหญ่ใจดีให้ซื้อข้าวไปให้แดก ทั้งผัวทั้งเมีย สิว่าแนวใดซะ แล้วมีแต่เรื่อง มีแต่ราว เดี๋ยวแนวนั้นเดี๋ยวแนวนี้ ต้องการเงินแม่นบ่ สรุปแล้วนะ
จะดื่มน้ำปลาไปให้หมด
เข้าใจแล้วว่าต้องการเงิน
เอ๊ะ
ไม่ลง กินน้อย
กินในร้านแล้วเบิ่งมาอยู่ลาวแล้วจ่อยคงย่องคือเก่าอีกแล้ว
เรื่องทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันเกิดจากเงินหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอมีเงินมันก็บ่ยากดอก
ตอนมีเงินก็ถือกันดีพอเบิดเงินแล้วก็เริ่มมันมีปัญหาแล้ว
อืม
คนเฮา
นี่บ่
เกือบสิถูกลาย
อย่าดื้อเด้อ
เงินซาจอยได้เปิดเพลงถึง
ฮะเอื้อนย่อยมันกินอย่างบ่
เด็กน้อยจะพาได้เต็มอยู่
อืม
เล่นน้ำคำเมื่อก็ยังเล่นน้ำ
ไอ้ตี้เอาน้ำออกมากินเหรอ
ยังไง งานแล้ว
เฮ็ดเก็บเสื้อผ้ามาหัวเขาก็ตกใจเอามันไปใส่ว่ามึงจะไปทำงานหรือเปล่าอ๋อสั่น
ไม่ถึง เธอกินไหม
เอา ไปกับอีคูนบ่ บ่เขาจะไปก่อนนะให้คูนไปตามหลังสั่น ทำพ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าบ่ให้ไปสั่นเอา บ่ให้ไปได้เฝ้าเวียกก่อน
น้ำไม่ขายใช่ไหม อืม
จะเบียกหยัง
จะเวียกหยัง
อันนี้มันไม่ เหมือนแบบชุดขาว
ล้างมือ
กระดองกับในดองหูเรื่องหูล่าวะ
บักมอนมาโทรจัดมา
อืม ก็ยังบ่ฮู้เลยว่ามอดเก็บเสื้อผ้ามา
จะสุกงานล้างลูกนี้บ่เอา พ่อกับแม่มันยังเพิ่นหูซ้ำ โทรมาถามว่ามันไปทหารบ่ซะ
อืม
มันบ่ได้ไปหาพ่อหาแม่มันก่อนแล้วมันมานี่ก่อน
มันเสือสมองไปเอาไปแบบ
มันว่า
มันปรึกษาได้อย่างเดียว
มันมาแล้วมันว่า อ้าวอาไปไสเด้อยู่ในนี่ว่าอ้าวมึงสิไปไสนี่นะ เขาสิไปทำงานอ้าวมึงได้งานหรือบ่ได้แล้วซั่น
โอ้มาต่อแต่ว่ายอมเมือง มีเห็นบ่
คือบ่เว้าให้มันเข้าใจกันบ่
ถามมันที่เนาะแบบว่า มึงสิปากับเมียมึงเฮ็ดงานก็ว่าได้คือว่าเนาะ
มึงมาถามมันโหลดวะ
ก็ถามมันโลด มึงสิปากับอีคูนบ่
มึงสิไปนะมึงสิปาแล้วคูณบ่
หรือในไหนนี่น่ะก็ว่าคุยกันว่า
มึงสิปามันบ่เดี๋ยวนี้บ่ถามมันโหลดสิ
มันจะ นี่ว่าจะเคยไปไทยเฮ็ดงานเนี่ยมันจะบอกว่ามาเว้ากันก่อนอย่างไปเถอะว่ะ
วุ่นวายสหายเนี่ย
จากงานดองบ่จากงานแต่งบ่จากงานบุญ บ่จากงานคนจากปลากันอีกโว้ย
การที่สิปากันนะมันบ่ได้ปากันง่ายๆแล้วพี่น้อง เนาะ
เอาเงินใส่ไปเสียให้เงินประมาณเกือบ200,000ปัญญาอ่อนบ่
มันใส่ปลาแดกติ อย่ากดดันมันหลายเล็กน้อยนะ คอยเว้าคอยจากับมันแน่
คอยเว้ากัน
อย่าเฮ็ดให้เรื่องมันมางกัน
นั่นมันบ่ดีก็สั่งสอนมันคนอยู่กับตัวเลย บอกมัน
อย่าไปให้เรื่องมันบาดหมางกัน บอกกันดีๆว่าบ่ฮักบ่มักกันแล้วก็ตกลงกันว่าเออปากันซะ แล้วก็เว้ากัน
สิเสียอะไรบ่
ต้องหันหน้าใส่กัน ปรึกษากันว่าสิเอาจังใด เออเอาปากันนี่เอาสิเฮ็ดแนวใดจังซั่นจังซี่ คันว่าสิปากันนะ คันพร้อมใจสิปา
ต่างคนต่างอยากป้าเหรอ อันนี้มันมาบอกอยากป้าเมียมันอยาก
คันว่า มันไปบ่รอดก็แล้ว
ไปหาเงิน หาเงินเพื่อมาแต่งอยู่แล้วห่างไว้ตั้ง49 ล้านก็ตกอีก70,000ข้ามอีกบาทหนึ่งก็50,000ป้าย
อันนี้นะทางนั้นสิคิดว่าทางนี้ยุสุกลังมันไป ถ้าว่าออกไปเขาก็บ่เชื่อดอก แต่สิบอกให้ฟัง ถ้าเกิดว่า สุกลังไป สุกล้างไปแล้ว พ่อแม่มันก็ยังอยู่สิบ่เอาผิดมันพ่อแม่มันได้ติ
อืม
เอาได้คือเก่า ผิดคือเก่า แห่งกะคากแหละพ่อแม่ได้รับผิดชอบเต็มๆตัวนี้นะ บ่ไหว แม่นล่ะวะ เอ้าเจ้าอันยั่วลูกเจ้านี้ล่ะวะ เจ้าก็รับผิดชอบแห้งคากตัวนี้นะ และเหตุผลหยังล่ะมันจังอยากไปนะ แล้วเป็นหยังมันจังอยากไปทำงาน มันก็บ่มีเงินนั่นแหละมันจังอยากไป
มัน แบบว่ามันใหญ่เลยเด้มันรู้จักคิดแล้ว
ส่วนเมียผัดเมียผมบ่อยากไป
อืม
มีแต่ว่าบ่ไปซั่นมันว่า พอลงคลิปไป
ก็มาเบิ่งสนั่น
ก็มาเบิ่งสนั่นแล้วก็
คิดไปเองเออไปเอง
นั่นก็คือเองเออเองไปอีกแล้วบัดนี้ ว่า FC บางคนเนาะเขาเบิ่งออก ส่วนมากนะเขาจะเบิ่งออกเด้ ว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากเรื่องเงิน เรื่องข้ามที่ข้างไว้บาทหนึ่งแม่นบ่ กับเงิน49สปอร์ตที่ว่าคันปลาห่างกันแล้ว49
29 ล้านตกประมาณ 17,000
ข้ามนะกะ ข้ามนะกะเว้ากันว่าสิเอาจังได จะตกลงกัน
หานำกันบ่
หันหน้าเว้ากันนะ อันนี้เราเว้ากระแทกแดกด้านใส่แต่บักมอส มันจนหายอย่างว่าตอนนั้นนะ กดดันมันแห้ง อย่าไปกดดันมันแห้งมันจะมันยังอย่างนี้นะ
<coughs> เมื่อยก็เว้าใส่เมื่อยก็เว้าใส่บ่ มันได้
ไปเห็นยังตะมันบ่
นี่ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเดาไปซื่อ
เราเป็นสื่อด้วยเจ้าหน้าที่ว่า จุ๊บข่อยเว้าให้ปากเป็นสิว่า ข่อยน่ะบ่ได้อยากให้มันปากัน พี่น้องป้องปายและกับบรรดา FC ทุกคน เขาบ่ได้อยากให้ร้านปากันเขาอยากให้แม่นแบบว่า ให้มันสู้ให้มันซนให้มันทนไปซะก่อน ให้มันเรียนรู้ชีวิตเนาะ ชีวิตคู่เด้มันเรียนรู้ คันข่อยบ่หวังดีข่อยสิจ่ายเงินไปให้พวกมันอย่างบ่ตั้ง2,500นะบอกเงินตัวเองเงินส่วนตัวอีกหากบ่ได้แม่นเงินผู้ใหญ่ใจดีเด้อสิบอกเด้อเงินข่อยเองได้
ขนาดเจ้าของบ่มีสีแดงยังให้มันยืม20,000
เอ้า
แล้วลงมาจากให้ล้านเป็นผังเป็นผา
ก็ดีใจ ฮอดมื้อนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าเออ บ่อยากให้มันปามันห่างกันหั้นแหละ แต่รู้สึกว่าอีคูณน่ะมันคิดบ่ได้เดี๋ยวนี้
คอยบอก
จะมันคิดอิหยังของมัน ว่างๆมึงก็มาหากูนี่เด้อคูณเด้อ ลงมาหากูแหน่
เจ้าโคตรวงตาบ่ได้สั่งจะสอนบ่คือว่าเขาเจ้าก็สั่งก็สอนอยู่
กูอยากเว้ากับมึงเลยคูณเอ้ย
ตอนแต่งงานกะ ให้อดให้ทน มีหยังกะ
เว้ากัน
ค่อยเว้าค่อยจา คือว่าเขาเจ้าก็สั่งก็สอนอยู่ บ่มีเงินก็ยืมเงินเอาอาไปแต่ง เอาทำได้ผัว
ปวดหัวเนาะซุ ทางนี้พร้อมที่สิซัพพอร์ต ให้สู้ถือกัน
สิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่
สู้ไปพร้อมที่สิติดกันผิดกัน กินข้าวด้วยครับ
7,000เออ
สู้มากับไผ
กินเรื่อย
เอาล่ะ
โทรหาไอ้แม่ไหม
เอาคุณรู้สึกไหม
ทำมีโทรหาไอ้แม่ลง
มัน
ทำยังไง
ประมาณมัน 3,000หรอ
ฮะ
ว่าไม่
อ้วน
มันจะไปหา
มีเพชรบ่ได้ขึ้นมาบ่
เดือนสอง
ฮะ
เดือนสอง
หรือมันเดือนยังไงนี่นะ
เดือนสิงหาเดือนสิงหา
เฮ้ย ว่าเรื่องบักมอดมากับปวดหัวกันยังวะ ง่าย เอาเป็นว่าขอให้มรสุมครั้งนี้ผ่านไปด้วยดี อย่ามีเรื่องอย่างไร ให้มันเข้าใจกันพ
บ่เคยเห็นหน้าเวียนเนาะกูมื้อนี่เนาะ ปานนี้สิมาเฮ็ดหน้านำ
อย่านแต่ใส่งาน
เนี่ยจะใช้งานบ่
ปวดกระต้นกระโตดิ
ยับเข้ามาอีกแน่นง
ปวดกระต้นกระโต
กล้องนะ
กว่าจะได้ผัวบ่อีเอื้อยมึงก็ได้
ไม่ไม่
วันนี้ว่าเรื่อง
เพราะว่า
อันนี้ว่าเรื่องบักมอสเด้อนี่เด้อ บอก
สงสารหลาน
ว่าเรื่องบักมอสกับเมียมัน อยากให้มันถูกให้มันต้องกัน บ่อยากให้มันหมางกัน
หาก็ดีใจว่างเขาไปเฮ็ดว่างนักเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
หาก็ดีใจที่มันแบบว่าเฮ็ดนานำกันสองผัวเมียแล้วก็
เฮ็ดนานำกันแล้วก็
เฮ็ดนาแล้วแล้วก็ไปหาทำงานสวนดอกหมากพริก
ตำดอกบักพริกตำดอกพริกแล้วก็ขึ้นบักโม
เออก็เลยว่า
<coughs> แน่
เออ มันก็รู้จักทำมาหากินแหละเนาะ
ซื้อสร้อยให้เมียใส่
บัดมาบัดเดียว มาเห็นแต่ว่าอีคูณกับบักมอสบักใหญ่หนึ่งเอ้า
อ้วนพี่ดีงามเนาะ <coughs> คนเรามันมีความสุขมันก็อ้วนพี่ดีงาม
คือจังว่าอีคูณคือจังว่าน้อยๆหนึ่งตะกี้ว่ะ เอ้ามึงใหญ่ขึ้นบ่อีคูณว่ะ บอกคันมันมาหานี่ ก็สิถามมันคำเดียว คำว่าคูณมึง ฮักมึงแพงบ่ผัวมึงนี่สิว่านี้นะ
ก็สิหัวยุ่มแหล้ว
<laughs>
อีคูณ
มันก็สิก้มหน้าอย่างแล้วมันก็สิบ่ตอบดอก บอกว่าให้ซอยกัน ถ่ายคลิปพอได้เงิน แต่มันก็บ่มีเวลาถ่าย
มาพี่ดู ถามมึงนี่
แล้วเวลามีปัญหามา
ไม่ได้โทรศัพท์น่ะ
เวลามันผิดมันเถียงกันมาแล้วโอ้เฮาเมื่อยนำโลด บ่อยากรับรู้บ่อยากได้ยินว่าเออผู้นั้นผิดกันผู้นี้ผิดกัน
มันบ่แม่นนางงัว
อยากยินแต่ว่า ฮักกันดีโอเคดีแบบนี้ อันนี้เราโอ้ตาย หนึ่งวันพันเหตุการณ์ สำหรับเฮาน่ะบ่ได้มีพิษมีภัยหยังดอก ก็ยังหวังดีนำมันทั้งสองคนผัวเมียหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อยากให้มันถูกต้องปรองดองกันหั้นแหละบ่อยากให้มันผิดมันเถียงกัน อยากให้มันเข้าใจกัน แค่นี้